สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้กลับมาเจอกับผมแวนเคฟซีเช่นเคยแปลว่าวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงของคำถามแฟนบอลซึ่งเราจะเปิดโอกาสท่านผู้ชมทางบ้านถามคำถามเรื่องราวอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับฟุตบอลแล้วเราจะหาคำตอบมาให้นั่นเอง ใครที่สนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ถามกันมาได้เลย และในวันนี้ผมจะมาตอบคำถามจากคุณ RSTYY ที่ถามเข้ามาว่า ตอนที่นักเตะเขาซ้อมกันเนี่ย ไอเสื้อที่มันดูเหมือนเสื้อกล้ามเอวลอยเนี่ยมันใส่ไปเพื่ออะไรกัน ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่เคยแล่นเข้ามาในหัวผมเหมือนกันเวลาดูพวกแบบรูปหรือคลิปเบื้องหลังของการฝึกซ้อมของนักเตะในทีมต่างๆ ก็มักจะเห็นได้ว่าบรรดานักเตะเนี่ยมักจะใส่เสื้อแบบนี้กันอยู่บ่อยๆ ซึ่งเวลาเรามองเราก็จะรู้สึกแปลกตาอยู่พอสมควรเพราะส่วนใหญ่เสื้อทรง sport bra แบบนี้มันก็ดูจะเป็นที่นิยมในหมู่ของผู้หญิงซะมากกว่าถูกไหมนานๆที่จะเห็นผู้ชายมาใส่เสื้ออะไรแบบนี้ ซึ่งมันมีดียังไงทำไมนักฟุตบอลถึงต้องใส่กัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าหากว่าดูจากภายนอกไวๆเลยเนี่ย ประโยชน์แรกที่เราน่าจะได้แน่ๆจากการใส่เสื้อทรงนี้เนี่ยก็คือเรื่องการระบายความร้อน และนอกจากนั้นล่ะ สิ่งที่ทำให้เสื้อทรงนี้พิเศษกว่าเสื้อกล้ามธรรมดาธรรมดาก็คือ การที่มันสามารถบันทึกข้อมูลของผู้ที่สวมใส่มันได้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกนำไปให้ทั้งโค้ชทั้งทีมแพทย์ ทีมโภชนาการ และทีมผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันวิเคราะห์และนำผลมาดูว่านักเตะคนนี้จะต้องฝึกอะไรเพิ่ม ร่างกายเขาขาดอะไรอยู่ต้องกินอะไรเสริมเข้าไปไหมหรือสภาพร่างกายของนักเตะคนนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ สมควรจะต้อง rotate นักเตะไหมเป็นต้น ซึ่งนี่ก็คือความมหัศจรรย์ของเทคโนโลยีและการแพทย์ในยุคปัจจุบันที่มันจะมาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ และช่วยในการบริหารจัดการทีมได้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งแล้วมันทำได้ยังไง อธิบายง่าย ๆ เลยก็ในเสื้อแต่ละตัวจะฝังอุปกรณ์ที่ทำงานคล้ายๆกับสมาร์ทวอชที่หลายคนใช้กันอยู่ในยุคนี้ ซึ่งมันก็จะสามารถจับอัตราการเต้นของหัวใจ ระยะทางความเข้มข้นและความเร็วที่ผู้สวมใส่มันวิ่งอยู่ นอกจากนี้มันยังสามารถจับได้อีกว่าคนที่ใส่มันอยู่sprint ไปทั้งหมดกี่ครั้ง เข้าบอลกี่ครั้ง ตลอดเวลาที่ใส่มันอยู่นั่นเอง เรียกง่ายๆเลยว่านอกจากมันจะเป็นแค่เสื้อแล้ว มันยังเป็นเครื่องเก็บสถิติได้อีกด้วยนั่นเอง และก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคำถามแฟนบอลในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้หรือความบันเทิงจากคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ